เกิดอะไรขึ้นกับหมอลำเสียงวิหกเมื่อคืนคะคุณแม่ขา
ค่ะ
เมื่อคืนนี้ทำการแสดงที่หมอชิดสองค่ะ
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกเป็นสองเสียงเลย
ค่ะ
คือหนึ่งบ้างบ้างก็บอกว่า เอ๊ะทำไมตั้งเวทีลงเวทีเล็กในกลุ่มหมอลำนะ
อืม
บอกว่าเอาเวทีเล็กมาตั้ง
ค่ะ
ในขณะที่หมอลำวงอื่น ๆ ที่เคยมาเล่นหมอชิดสองเนี่ยเขาก็ตั้งเวทีใหญ่กันหมดได้หมด
ค่ะ
แต่ทำไมเสียงวิหกเอาหมอลำไปเอาเวทีเล็กมาตั้งอืม
เวทีเล็ก ค่ะ
แล้วก็เล่นนักอาจารย์นักดนตรีเล่นเร็วไปไหนเร่งจังหวะไปไหนนักร้องร้องไม่ทัน หลาย ๆ อย่างติติหมอลำเสียงวิหกเมื่อคืน
ค่ะ
จนกระทั่งค่ะ จนกระทั่งบอสนกพงศกรได้โพสต์นะคะโพสต์เมื่อคืนนี้บอกว่า ผิดพลาดตรงไหนไม่ถูกอกถูกใจดนตรี นักร้องหมอลำ นกหัวหน้าวงน้อมรับความผิดพลาดไว้เพียงผู้เดียว
ค่ะ
ขอแก้ไขปรับปรุงไว้เจอกันอีกครั้งโอกาสหน้า ขอแค่โอกาสจากแฟนๆนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณคำติชมทุกๆคำ เจอกันต่ออีสานลำเพลินครับอืม
ค่ะ
นั่นแหละเมื่อคืน
แล้วก็เห็นในโพสต์นะคะก็อ่าหัวหน้านกเพิ่นได้บอกว่าเมื่อคืนเนี่ยเจ้าหน้าที่เพิ่นให้ให้ให้หรี่เสียงลงเหลือแค่เออ
อืม ให้ลดเสียงอือฮึ
ให้ลดเสียงลงเหลือแค่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จังซี่นะบ่เต็มร้อย
อ่าค่ะค่ะอืม
อ่า แต่กระแสก็มาเอ่อคนมักคนบ่มักก็เนาะบางคนก็บอกว่าอ่าบ่ว่าสิหรี่หรือหยังก็เสียงดีคือเก่าอ่าก็ม่วนคือเก่าอีหยังจังซี่
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
คือกระกระแสเสียงน่ะมาสองทางเนาะย่าๆ
ค่ะ
ค่ะ เป็นเป็นสองประเด็นค่ะพี่น้องค่ะ
จาก แฟนแฟนคลับนะแฟนคลับจริง ๆ ก็ก็ต้องรักก็ต้องเชียร์แหละเนาะเป็นธรรมดาเป็นธรรมดาแต่แต่คนที่แบบว่าเขาเรียกว่าผ่านไปผ่านมาหรือไม่ใช่
ค่ะค่ะค่ะ
เอฟ ซี ตัวจริงอย่างนี้เนาะแม่เนาะเขาก็อาจจะมีคำคำติเนี่ยสำหรับตัวยาย่าคิดว่าดีนะฮะคำติติเพื่อก่อก่อ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก่อเพื่อจะได้บอสนกยังบอกว่าเออดีจะได้มีการปรับปรุงแก้ไขชอบชอบไม่ชอบตรงไหนอะไรอย่างนี้เนาะบ่แม่นว่าติแล้วว่าติให้ใจเขาเสียหายไปเลยจังซี่ก็บ่แม่นเนาะแม่เนาะ
แม่น ค่ะ ก็บ่แม่นเนาะค่ะ
ติเพื่อจะให้เขาได้แก้ไขปรับปรุง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีอืม
ค่ะ นี่ค่ะตั้งหัวหน้านกเพิ่นก็ยอน้อมรับน้อมรับฟังคำติเตือนของพ่อแม่
ค่ะ อือฮึ
เอฟ ซี นะคะ อันใดดีบ่ดีเพิ่นก็ออกมาอ่าน้อมรับไว้พิจารณานะคะซึ่งหัวหน้านกเพิ่นก็บอกว่า
อืม
ผมน้อมรับอ่าฟังไว้พิจารณาค่ะ ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ค่ะ
ค่ะ โอ้ ถ้าต้องบอกว่าดุเดือดทีเดียวเมื่อคืนนี้ เพราะว่า
ค่ะ
เพราะว่าหลาย ๆ อย่างเนาะ เมื่อคืนนี้ทั้งเสียงด้วย ทำไมคุณแม่บอกเรื่องเสียงด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะเรื่องเสียง
มีการลดเสียง สั่งถูกสั่งลดเสียง
แม่นค่ะ ค่ะ
เวทีก็ตั้งเล็ก
ค่ะ
ดนตรีก็เล่นเร็ว นักร้องร้องไม่ทัน จั่งซั้นจั่งซี้ โอ๊ย
ค่ะ
หลายอย่างมากเลยเมื่อคืน แต่ก็มีกำลังใจจากทางแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้ของบอสนก บอสบอก บอสนกอะเนาะแม่เนาะว่า
ค่ะค่ะ
ก็อยากเห็นอยากให้บอสนกร้องเพลงคู่กับนางเอกแพรวธิดาเพิ่ม จุดขายตรงนี้ด้วย
ค่ะ
ไม่งั้นนางเอกจะไม่เด่น และให้นางเอกแพรวร้องเพลง
ค่ะ
หลาย ๆ เพลงเมดเล่แบบบอสนกร้องติดๆกันไปเลย ที่ที่ร้องอยู่น้อยไปนางเอกเลยไม่เด่นค่ะ
ค่ะ
นี่อันนี้เป็นอันหนึ่งอันที่แฟนคลับนะ
ค่ะ อ่า อ่า ค่ะ
อ่า แฟนคลับบอกมา ขออนุญาตครับ เพลงที่หัวหน้านำมาร้องด้วยลิขสิทธิ์ครับ เพลงนะคะ อืม ที่เป็นเพลงลิขสิทธิ์
ค่ะ
เป็นการนำเสนอของวงจัง เป็นการนำเสนอของวงเอง จังหวะออกมาอีกแบบ อืม สะออนโชว์ เชิญพาเหรดมัดซีเข้าเมืองง่ายๆ ให้คติบ้านๆ เก่งมากๆครับ ขอบคุณครับ อ่า อันนี้เป็นคำติคำชม
ค่ะเป็นคำติชมอย่างนี้ก็บ่เป็นหยังค่ะ
ค่ะ
ซึ่งหัวหน้าทุกคนเพิ่นก็รับพิจารณาอยู่แล้ว เพราะว่าอย่างคนที่บางคนเนาะอยากเห็นน้องแพรวเนี่ยเฮาเฮามักเฮาฮักแพรวธิดาใช่ไหมเราก็อยากเห็นที่แบบแพรวธิดาออกมาโชว์เยอะหน่อยอ่าเราก็นำเสนอออกไปว่าค่ะอยากให้แพรวธิดาร้องคู่กับหัวหน้านกให้มันหลายเพลงกว่านี้เพื่อที่เฮาสิได้ชื่นชมชื่นชอบศิลปินที่เฮาชื่นชอบแหม
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
อ่าเฮาก็อยากให้เห็นจังซั่นค่ะหัวหน้านกเพิ่นก็น้อมรับไว้
อืมอ่าแล้วคอม
อืมไว้พิจารณา
แล้วก็มีคอมเมนต์นี้ค่ะ บอกว่าชื่นชมสปิริตผู้บริหารวงครับ
ค่ะ
คนรุ่นใหม่รับฟังแก้ไขใส่ใจต่องานต่อคุณภาพงาน
ค่ะ
อ่า อันนี้เป็นจาก จากขอ ขออนุญาตนะ ผู้จัดการใหญ่หมอลำแฟนคลับ ดอท คอมอืม
อื
ในกลุ่มหมอลำแฟนคลับ
ม
ดอท คอมอืม
ค่ะ
นี่แหละเมื่อคืนนี้ โอ้โห
ค่ะ พูดถึงการติชมเนาะมันมี
ค่ะ
แทบทุกคณะนั่นแหละค่ะพี่น้องคะแต่ว่าเฮาก็ดีกว่าบ่ติเด้
ค่ะ
มีแต่ย่องแต่ย่องแต่ย่องบ่เป็นผลดีเด้ยายาบางเทื่อจุดบอดของเฮาเฮาบ่รู้ตัวเด้
จริงค่ะ แมนค่ะ อวย
แม่นบ่อวยอวยซะจนแบบอ้าอวยเกินไปก็บ่ดีเด้ค่ะพี่น้องคะ
อวย อวยเกินอวยเกิน อืม
ซึ่งเฮาต้องเหลียวขึ้นมามองคนติติชมนี่เฮาก็ติเพื่อก่อนนี่ก็ขอกราบขอบพระคุณเลยล่ะค่ะ
ค่ะ
อ่าสำหรับผู้นำทีมงานเนาะเพิ่นสิได้เอาไปปรับปรุงค่ะพี่น้องคะมองใดบ่มักมองใดบ่ดีก็ติชมมาโลดค่ะติเพื่อก่อไม่เป็นไรค่ะ
นี่ นี่ อันนี้จาก ขออนุญาตจาก อ่า ในของหมอลำแฟนคลับ ดอท คอม เนาะ ที่ ที่ยายาไปเห็นแล้วงง
ค่ะ
หมอลำเสียงวิหก ทำไมวันนี้ตั้งเวทีเล็ก เหมือนมาดูหมอลำซิ่งเลยอะ
ค่ะ อืม
ทั้งที่หมอชิดก็มีมาลงหลายคณะ พื้นที่เหลือเยอะมาก แต่ระบบเสียง ระบบไฟโอเคเต็มร้อย ว่าซันอืม
ค่ะค่ะ
นี่
ค่ะ
เป็นคำที่เขาติมาจังซี่ล่ะอืม
ค่ะ นี่แหละค่ะเฮาก็คือติเพื่อก่อนั่นแหละเนาะย่าๆ
ค่ะ
ค่ะ ด้วยเหตุผลของเวทีนั่นตรงนี้เฮาก็บ่ค่อยได้ยินบอสนกเพิ่นออกมาชี้แจงเนาะ
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ อาจสิอ่า เกิดการขัดข้องหรืออันใดจังใดผิดพลาดจังใดแต่ว่าก็บ่ค่อยได้ยินออกจากปากทางทีมงานเพิ่นค่ะว่า มีปัญหาอันใดกับเวทีเนาะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม นี่ล่ะ เพิ่นแจ้งแล้วลงเวทีผิดหม่องครับ ว่าซั่น
อื
อ่า อันนี้เป็นคอมเมนต์นะคะ
ม
คอมเมนต์ค่ะ
ค่ะ
อืม คอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์
อ๋อ
เพราะว่าเฮาก็บ่ทันได้ทราบ อ่า ข้อเท็จจริงว่าเป็นสิเป็นจั่งใดเนาะ แต่ว่าแฟนคลับก็อาจจะแบบว่า
ค่ะ
อาจจะหวังว่าเราคงจะได้เห็นเวทีใหญ่อะไรเงี้ย
ที่อลังการ
เพิ่นชมว่าตอนไปเล่นอยู่อ่อนนุชวันก่อนวันแรกที่ไป on tour น่ะเขาโอ๊ยคือมันตั้งเวทีคือแบบอ่อนนุชที่เล่นอยู่อ่อนนุชเขาว่า
ค่ะ ค่ะ อื
พอมาเล่นอยู่หมอชิตสองเป็นเวทีเล็ก
ม
เป็นเวทีเล็ก ก็เลยแบบว่า
ค่ะ
เขาก็แบบอยากเห็นเวทีใหญ่เนาะคุณแม่เนาะอืม
ค่ะอยากเห็นอีหยังที่อลังการสมสาสมลืออหยังประมาณนี้นะ
อือฮึ
ที่เฮาเห็นเอ้ามื้อนั้นเฮาเห็นคือจังใหญ่คือจังอลังการคักแท้อ่าบัดมื้อนี้คือจังส่ำนี้อิหยังก็เป็นธรรมดาเนาะถ้า
ค่ะ อืม
จั่งใดก็ต้องรอค่ะพี่น้องค่ะรออ่าทางหัวหน้านกเพิ่นออกมาชี้แจงก่อนค่ะว่าเกิดข้อขัดข้องหรือว่าผิดพลาดอันใดสำหรับการลงเวทีนะ
อืม ค่ะ ค่ะ แต่ว่า พ เขาก็บอกว่า คอมเมนต์ก็ต่าง ๆ ก็บอกว่าก็ยังสนุกคือเก่า ก็ยังม่วนคือเก่า
ค่ะ
ก็ยังม่วนคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
อืม นี่ล่ะ มันเป็นความคิดเห็น สอง เสียง สอง เขาเอิ้นหยังเกาะแม่
เสียงเสียงแตกเป็นสองสองทางค่ะ
อืมเป็นสองเสียงเป็น สองทาง บ้างก็ติ ติก็ดี บอสนกก็น้อมรับว่าคำติชมว่า
ค่ะ
เออ เป็นยังไงบ้าง อย่างงั้นอย่างงี้ เขาจะได้ปรับปรุงแล้วก็แก้ไขต่อไป เพื่อพัฒนาผลงานของเขาต่อไปว่า
ค่ะ
เอ๊ะ บางทีคน คนที่อยู่ในวงหรือคนอยู่บนเวทีเนี่ยมันบ่เห็นดอกว่าเราผิดพลาดตรงใดต้องคนนั่งเบิ่งนี่
แม่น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 
เขาจั่งสิรู้
ค่ะ
จั่งเราไปเบิ่งหมอลำนี่เนาะแม่เนาะ จั่งเรานี่ล่ะ หมู่เราเจ้าข้อยไปเบิ่งหมอลำจั่งซี้ เราสิเห็นเดะ คนอยู่ข้างล่างจะเห็นว่าข้อผิดพลาด ขนาดแดนเซอร์เต้นผิดคนหนึ่งเรายังเห็นเลยว่าเขาเต้นผิด
แม่นค่ะ
ค คนหนึ่งเต้นไม่พร้อมจั่งซี้ เราก็สิเห็น เราจะเห็นข้อผิดพลาดทั้งหมด
ค่ะ
ระบบแสงสีเสียงไฟตรงไหนมีข้อผิดพลาด ตรง ตรงไหนไฟตกไฟดับ เราจะเห็นทั้งเบิด
แม่นอันนี้อันนี้เรื่องจริงค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้ว ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วการฟังแฟนคลับหรือคนผู้ชมเนี่ยที่เข้าไปคอมเมนต์หรือเข้าไปติชมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
ฟังแล้วก็พัฒ นำไปแก้ไขปรับปรุงเนาะคุณแม่เนาะเพื่อพัฒนางาน
ค่ะ
เพื่อพัฒนาผลงานให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นอืม
ค่ะ
นี่แหละ เป็นเรื่องราวค่ะ เมื่อคืนนี้ค่อนข้างจะเดือดปุด ๆ คือกัน แต่ว่าไปต่อที่
ค่ะ
อ่า อีสานลำเพลินเนาะคุณแม่เนาะอีสานลำเพลินเตาปูน
แม่นค่ะ
คนหลายหลาย
แม่น
เห็นนางเอกแพรวธิดาร้องเพลง โอ้โฮ บ้านแพรวธิดาคือตามไปให้กำลังใจล้นหลาม
ค่ะ
บ้านแพรวธิดา เห็นน้องแพรโพสต์อยู่ว่า เอ๊ะ บ้านแพรวธิดานี่ อู้ออกไป ไอ้ห่างไปจักรอบแล้วเนาะ ว่าซั่นเพิ่นว่า
ค่ะ เป็นเป็นอีกบ้านหนึ่งที่เหนียวแน่นค่ะสำหรับบ้านฮักแพ้วธิดาเนาะยายา
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะเป็นเรื่องราวของเมื่อคืนนี้ แต่ว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงก็ต้องรอบอสนกเนาะ เดี๋ยวบอสนกน่าจะมีการโพสต์หรือว่ามีการแถลงว่า
ค่ะ
เอ๊ะ เหตุเกิดจากตรงไหน เออ แต่ว่า
ค่ะ
แต่ว่ามีการรับทราบแล้วว่า เอ่อ จะขอปรับปรุงแล้วก็แก้ไข
ค่ะ
น้อมรับคำติชมทุกอันเนาะ อาจจะได้ก็เป็นกำลังใจทีมงานเสียงวีหกเนาะ พัฒนาผลงานที่มีคุณภาพ คุณภาพต่อไป อ่ะ สำหรับเราสองคนแม่ลูกวันนี้ จะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ